ค่ะวันนี้ก็จะพาไปเที่ยว งานเทศกาลดอกลำดวนบานของจังหวัดศรีสะเกษ จัดขึ้นณสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ ซึ่งสวนสมเด็จแห่งนี้นะคะ นับได้ว่าเป็นแห่งแรกของประเทศไทยเลยทีเดียว ภายในงานนะคะก็จะมีรถรับส่ง รับเราจากที่จอดรถนะคะเข้าไปในงาน เพราะว่าในงานเขาไม่ให้เอารถ ส่วนตัวเข้าไปเลยนะคะ
จะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมนะคะ งานดอกลำดวนบานของเรานะคะ ในจังหวัดของเราก็จัดระหว่างวันที่ 17 มีนาคมถึงวันที่ 21 มีนาคมนะคะ ตามมาเลยค่ะ อันนี้ทางเข้างานนะคะ ร่มรื่นสวยงามมากเลย อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะคะ ที่ดิฉันได้มีโอกาสมาเที่ยวงาน ดอกลำดวนบานนะคะ เทศกาลดอกลำดวนบาน เป็นคนศรีสะเกษก็จริง แต่ไม่ค่อยมีโอกาสนะคะ เพราะว่าเรา ก็ เวลาไม่สะดวกนะคะ ด้วยเวลาภาระหน้าที่นะคะ วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะคะ ได้มีโอกาสมาเที่ยวงานดอกลำดวนบาน ซึ่งดอกลำดวนเป็น ดอกไม้ประจำจังหวัดของจังหวัดศรีสะเกษนะคะ
เดี๋ยวเอาแม่ออกก่อน สองสาม
แล้วเราจะเห็น ลำดวนบานของเราได้ไง
ต้นลำดวนนะคะ
ตาม ดอกลำดวนตามต้น
ต้นลำดวนอยู่ในต้นนะคะ หอมกรุ่นเต็มไปหมดเลย อันนี้ก็คือ ข้างในนะคะ มีของขายมากมายนะคะ มีการจัดนิทรรศการเปิดบูธต่างๆนะคะ จำหน่ายสินค้าต่างๆ เป็นสินค้าโอท็อปนะคะ ฝีมือของคนจังหวัดศรีสะเกษ อันนี้ครุน้อยนะคะ เป็นเอกลักษณ์ ของจังหวัดศรีสะเกษเลยนะคะ ผลิตภัณฑ์ในจังหวัดศรีสะเกษของเรา โอ้ เป็นตุ้มหูนะคะ สามารถเข้ามาเลือกชมเป็นของ ฝากได้นะคะ ซื้อเป็นของฝากติดมือติดไม้ ตุ้มหู สวยนะคะ ไม่เคยมีใครทำ เอาคุน้อยมาทำตุ้มหูต่างหูนะคะ เพิ่งเคยเห็นเนี่ยค่ะ
ดอกกันเกลา
ต่างหูแบบนี้เขาขายยังไงคะ
คู่ละ100ค่ะ
คู่ละ100
อันเล็กๆทางโน้นก็50 บาท
คู่สวยงามมากเลย
งานมือค่ะ
งานฝีมือนะคะ
เป็นไม้ไผ่ล้วนๆเลย
นี่ครุนะคะ เมื่อก่อนเขาใช้ครุแบบนี้นะคะ ที่ใช้เป็นตะกร้าสานเนี่ย
ใช้พวกน้ำมันยางทาให้ทั่วนะคะ ป้องกันการรั่วซึมของน้ำ
ของโบราณ หาดูได้ยากนะ
สำนักงานแหละก็ซื้อให้ 80 เมตรมั้ง ซื้อ80 เมตรเลยแล้วก็ไปตัด ต้นตัดแล้วก็พัน เยี่ยมชมข้างในได้เลยครับเชิญเข้าข้างในเลยครับเยี่ยมชมได้เลย
สินค้าจากทับทิมสยาม โอท็อป
ครับไปเจอกัน
ตะกร้าจักสานหวายโอท็อป อยู่บ้านบักดองอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษมาจากทับทิมสยาม07ฝีมือคนไทยนี่ เสื้อผ้าย้อมสีธรรมชาติ หมอนเลี้ยงไหมบ้านไฮ อ๋อ อันนี้ไหมอะไรคะเหลืองๆเนี่ย ผ้าฝ้ายเหรอคะ ผ้าฝ้าย อันนี้เป็นผ้าย้อมไอ้ดินภูเขาไฟเหรอคะ เป็น สีธรรมชาติของจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ดินภูเขาไฟ
ถามได้นะครับ ไว้นะครับ
ค่ะ โอ้โหนำมาเป็นผลิตภัณฑ์สวยงามมากเลยนะคะนี่
นี่
เป็นผ้าไหมเหรอคะ
เป็นผ้าฝ้ายครับผมอันนี้เป็นผ้าฝ้ายนะครับ
อ๋อผ้าฝ้าย
ครับนี่นะครับ
ผ้าฝ้ายยกดอก
ครับเป็นผ้าฝ้ายถักทอมือครับผม อันนี้ยังไม่ย้อมครับอันนี้จะหลังย้อมแล้วเนี่ยสังเกตนะครับเหมือนผ้าไหม
อืม ค่ะ อันนี้ก็ผ้าฝ้ายเหรอคะที่ใส่สวยนะคะ
ครับนี่ผ้าฝ้ายครับใช่แล้วครับ เป็นผ้าฝ้ายครับ
อืม
ผมผ้าฝ้ายแท้ครับ
ที่ถือนี่ไหมหรือฝ้ายคะ
อันนี้ก็เป็นฝ้ายครับฝ้ายเหมือน
อืม
จะเป็นผ้าฝ้าย เขาเรียกอะไรผ้าฝ้ายถัก
เม็ดเท่าไหร่คะในฝ้ายหมดเหรอคะ
ครับผมฝ้ายหมดนะครับแต่เป็นอันนี้จะเป็นไหม
เนี่ยอันเนี้ย
อันนี้ฝ้ายครับอันนี้ฝ้าย
เม็ดเท่าไหร่คะ
อันนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวดูให้ดูอันนี้น่าจะมีละ400ครับ สักครู่นะครับขออนุญาตติดต่อ เป็นดินครับผมเป็นดิน
อ๋อ
ย้อมสีดินเป็นดินภูเขาไฟจากคุณหาร
ย้อมสีดินภูเขาไฟ
ใช่ครับ
สวยมากเลยนะคะ
เราจะเรียก สีพวกนี้ว่าสีลาวาครับ
โอ้สีลาวาเขาเรียกผ้าสีลาวาเหรอคะ
สีลาวา
เป็น
ของสีรัฐนะครับแต่ว่า ของคุณหารเรามาหลังก็จะเป็นสีเลนไอเป็นสีลาวา แล้วก็จะเป็นแบบโทนเดียวกันครับ
อ๋อ
ผ้าฝ้ายแท้
เม็ดละ400
เมตรละ400ครับอันนี้ของคนเอาไปตัด
อืม ค่ะ เอวแล้วมันนำบ่ได้ดอกปวดเอวปวดเอวปวดเอวมันนำบ่ได้
ของเขมร
ขนมกรอยขนมไข่หงส์นะคะ
ครับ
ภาษาเขมรตอนเด็กๆนี่เคยทำนะคะ อันละบาทนี่ประมาณนี้สมัยเด็กๆ
โอ้ย สมัยผมเด็กๆ5 อันบาทหนึ่ง <laughs> ครับ
ขอลองเอาไปชิมหนึ่งไม้
ครับรสชาติดั้งเดิมครับ
ค่ะค่ะ20 บาท
เท่าไหร่ 20
ครับขอบคุณมาก
จังหวัดศรีสะเกษ มีหลายเผ่าหลายภาษานะคะ อันนี้ก็เป็นบ้านของเผ่าลาวนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็น แบบจำลองของบ้านของเผ่าเขมรนะคะ เผ่าเขมรหรือเผ่าขแมร์มอมาเด้อเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษเยอะ
บ้านเขมรสรก
อันนี้ก็คือการยกตัวอย่างนะคะภาษาเขมร
เตียขแมร เตียขแมรอีสตีเด้อนี่เด้อ
ก็เป็นการเชิญชวนให้มาเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษนะคะ
ลองสติให้ โอ้ยโตชื่อจะแก่ อันนี้เผ่าเขมร บ้านเขมรนะคะ
ลูกชายให้แม่หน่อย
บ้านชุมชนเผ่ากุย ดงกุยเยอ ภาษาสวยนะคะ ชาวชุมชนสวย ผ้าทอเบญจสี โอ้
หายากเด้อเนาะ
อันนี้วิธีสาวไหมนะคะ
ค่ะวิธีสาวค่ะอันนั้นอันเอาออก
อื
เอาออกเวลาสาวแล้วนะหนู
ม ค่ะ
แบบโบราณนั่นล่ะ
ค่ะ
มาให้ลูกหลานเบิ่งถึงสิบ่ฮู้เฮ็ดไก่เพิ่นเบิ่งแหน่
จ้า อันนี้ก่อนที่จะมีผ้าไหมสวยๆนะคะ เราต้องเลี้ยงไหมก่อนค่ะ
จ้า
เลี้ยงนี้แล้วก็เอาไปทำไอ้นั่น
แล้วก็ได้ จ้า ได้รังไหมมาก็มาสาวแบบนี้ใช่ไหม
เอาน้ำสี
แล้วมัดนี่นะก็แม่นี่ได้ย้อมไว้
คะ อืม
อันใดได้สีงามก็ลงคนละสีผืนหนึ่งมีจักเท่าใดสีเท่าใดอัน
สีธรรมชาติ
พอได้เส้นไหมแบบนี้แล้ว
เดี๋ยวไปย้อมไปไหน
เราก็เอาไปทำแบบนี้เหรอคะ
ค่ะ
แบบนี้เขาเรียกว่าอะไรคะคุณยาย
ไหม
นี่เอาออกตอนเช้าแล้วล่ะ
เนี่ยเขาเอามาทำแบบนี้เขาเรียกว่า
เปียออก
แล้วก็เอาไปย้อม
ใบเอียงใบ
เอามาสาวบ่
ใบอันนี้เปียนี่เขาเรียกว่าเปียมาเปียไหม
สาวออกมาแล้ว
อ๋อมาเปียไหม
อันนี้ก็มัดหมี่
ค่ะ พอเปียได้แล้วเราก็เอามามัดหมี่เหรอคะ
เอาไปย้อมเอาไปลงอันนั้นน่ะ
เอาไปย้อมก่อนมัดหมี่เสร็จแล้วไปย้อม
มัดหมี่แล้วนี่ก็นี้
นี่วิธีการมัดหมี่นะคะ
ตัวนี้แก้ออกแล้ว
กว่าจะได้แต่ละชิ้นเนาะ
ขอ จ้าแล้วนี่แหละทำอย่างนี้ทุกผืนทุกอย่างแหละ
ค่ะโอ้ยสวยงามมาก
ก็ไอ้นี่แหละไปทำทุกอย่างเลย
พอมัดหมี่เสร็จเราก็ไปย้อม
แล้วก็เต้มสีไหลสีแล้วก็เต้มยำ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 เหมือนนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้ใส่ข้าวทำไมคะ
บ่ให้มันคืน
อืม
มันคืนบ่ให้มันขอบบ่ให้
ให้มันดูดความชื้นเนี่ย
ไม่ให้
มันยุง
มันยุ่ง ไม่ให้มันติดเนาะ
บ่ให้มันยุ่งให้มันคมไว้
เออ ให้มัน
มันคมไว้
อืม
นี่แหละเช้าวันนี้ไปจะได้เป็นผืนออกมาโอ้ยอย่าพลาดไปเลยจ้ะ
อื ม
บ่ <laughs> ไปเป็นอ่อนบ่
สุดยอดเลย คุณยายอยู่ที่ไหนคะนี่
บ้านแขมอุทุมพร
อุทุมพร
โอ้ย
อ๋อ
อุทุมพรบ้านแขม
อืม
ตำบลแขม
ค่ะ
อำเภออุทุมพรจังหวัดศรีสะเกษนี่ล่ะ
ดีได้มาโชว์ฝีมือให้ลูกให้หลานเห็นนะคะ
จ้า
กว่าจะได้ไหมสวยงามมากเลยนะคะนี่
ตัวจะทอออกมาย้อมสีมัน
อืม พอแต่มันแพงเนาะ
ผืนนี้ผืนหนึ่งมีจะกี่สีกี่สี
ค่ะ อืม นี่วิธีการทอผ้าด้วยมือนะคะ อันนี้เขาเรียกอะไรคะ
ขนาดนะครับ
พนัน อ๋อ มันเป็นแบบสอดเข้าไปในกระสวยเหรอคะ
ใช่ครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
อย่าเดินอายนับวันจะกลับกลายบ่าวสาวไหลเข้าเมืองกรุงเสียงแคนกล่อมเสียงส่งตุงลุงตุงละแล่นแตรลุงตุง เสียงแคนกล่อมเสียงซออ่อนแล้วอ่อนอีแล้วอ่อมาเด้อมาซอยกันก่ออีสานน้อง บ้านของ เฮา มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องอกกล่อมลำเนา ผักเมฆผักกระเดาผักกระโดดและผักอี ธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมามีของกินฝนแรงแห่งแผ่นดินห้วยบึงน้องแห่งเหือดหายมาเด้อมาเฮ็ดนามาเด้อลาอย่าเดินอายนับวันจะกลับกลายบ่าวสาวไหลเข้าเมืองกรุงเสียงแคนกล่อมเสียงส่งตุงลุงตุงละแล่นแตรลุงตุงเสียงแคนกล่อมเสียงซออ่อนแล้วอ่อนอีแล้วอ่อมาเด้อมาซอยกันก่ออีสานน้อง บ้านของ เฮา ขอบคุณค่ะ
5 4 3 2ปะทะครับ เข้าเลยครับปะทะกันเลยครับ กระวนกายปะทะครับอีกเร็วเร็วมีเวลาอยู่ครับมีเวลาไปอีกนะครับไปอีกนะครับ ไปอีกนะครับไปอีกนะครับ ถ้าได้เซตแบบครูเก่งมันก็จะ ลายมาได้ดีครับ เร็วครับเร็วครับอีกครับ อีกครับอีกครับ อีกครับนิดนึงครับอีกนิดนึงครับอีกนิดนึงครับปุ๊บอีกนิดนึงครับเอาพี่คมครับกระชากเลยครับทีมกระชากกระชากเลยครับ ทีมกระชากกระชากเลยครับ โอเค อ่ะพี่ต่อเอาม้าอยู่ประมาณนี้หน่อย เอาม้ามาอยู่ประมาณนี้วนๆมาอยู่ประมาณนี้ได้
วันนี้ก็ขอนำเสนอเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ รถรับส่งมาแล้วนะคะ
นี่รถรับส่งนะคะ รถรับส่งนักท่องเที่ยวจากปากทาง จากสถานที่จอดรถนะคะ มาในงาน ออกเลยนะนี่ โอ้ภาพสวยงามมาก
ก็ขอเชิญชวนนะคะ มาเที่ยวเทศกาลดอกลำดวนบานของจังหวัดศรีสะเกษเรานะคะ ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 17 ถึงวันที่ 20 มีนาคม พุทธศักราช 2564 ค่ะ แล้วก็ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ลำดวนบานขอนแก่น